ใครที่มีปัญหาห่วงยาง ต้นขาใหญ่ มีไขมันที่สะโพกและกำจัดได้ยาก วิธีนี้คือวิธีการที่กำจัดไขมันส่วนนั้นได้ดีที่สุดแล้วครับผม สวัสดีครับ ผมโค้ชปูนะครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงวิธีการกำจัดไขมันในส่วนที่กำจัดได้ยากของร่างกายของเราทั้งหมดครับผม หลายๆคนยิงคำถามมาครับผมในช่องทาง Six Pack Project ครับไม่ว่าจะเป็นในทาง TikTok หรือว่าในทาง YouTube หรือว่า Inbox ใน Facebook นะครับผมถามว่ามีไขมันสะสมบริเวณ Love Handle คือตรงห่วงยางเนี่ยนะผมหรือสะโพกหรือว่าต้นขา โอ้ยเอาออกยากมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะผมจริงๆเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่าไขมันในบริเวณที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่ครับผมนะครับ เป็นจุดที่เรากำจัดออกได้ยากอันนี้คือเรื่องจริงครับผมนะครับแต่อย่างไรก็ตามมันมีกลวิธีในการที่กำจัดมันอยู่ครับผมนะครับจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังแบบเต็มๆเลยแล้วนะครับแต่ก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาแล้วครับผมผมต้องขอขอบคุณทาง Homefittools ที่เป็นผู้สนับสนุนให้กับทางช่อง Six Pack Project มาโดยตลอดครับถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายมาไว้ที่บ้านที่มีคุณภาพสูงราคาย่อมเยาและมีบริการหลังการขายที่สุดยอดครับที่ Home Fit ทู มีอุปกรณ์ให้คุณเลือกสรรมากมายครับไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งจักรยาน Smith Machine หรืออุปกรณ์ free weight ในการสร้างกล้ามเนื้อและอื่นๆอีกมากมายครับผมที่พิเศษไปกว่านั้นเพียงแค่คุณแคปหน้าจอตอนนี้ไว้ได้เพียงคำว่าโค้ชปูนะครับส่งไปหาทาง Home Fit ทู คุณจะได้รับส่วนลดพิเศษพิเศษในการเลือกซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นเลยครับจากทาง Home Fit ทู ครับผมสำหรับผมนะครับ Home Fit ทู ถือว่าเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งด้านอุปกรณ์การออกกำลังกายที่โค้ชปูนั้นไว้ใจ ถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายจากทาง Home Fit ทู ผมได้ทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยนะครับอ่ะทีนี้เรามาเข้าเรื่องของวิธีการลดไขมันส่วนเกิน ในจุดที่เอาออกได้ยากมากๆกันต่อนะครับผมหลายๆคนครับพยายามที่จะ diet แล้วก็พยายามออกกำลังกายอย่างเต็มที่ใช่ไหมครับเพื่อที่จะลดไขมันส่วนเกินครับผมครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมมาถึงจุดจุดหนึ่งพอเวลาคุณ lean มากๆแล้วใช่ไหมครับเวลาคุณลดไขมันส่วนเกินลงมาได้แล้ว มันก็จะมีไอ้ตรงเนี้ยนะครับผมต้นขาสะโพกหลังล่างหรือว่าตรงบริเวณห่วงยางของเราเนี่ยที่มันเอาออกได้ยากครับผมนะครับถึงจุดนี้ครับผมเราจะต้องใช้วิธีการที่พิเศษบางอย่างครับในการที่จะกำจัดไขมันในล็อตสุดท้ายที่เราเก็บเอาไว้ในร่างกายนั่นเองแต่ต้องบอกก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังมีไขมันส่วนเกินที่เยอะอยู่ครับผมครับวิธีการนี้อาจจะยังไม่เหมาะครับผมครับคุณจะต้องใช้วิธีการแบบพื้นฐานไปก่อนจนกระทั่งคุณเจอว่าแบบเฮ้ยมันเหลือไขมันล็อตสุดท้ายจริงๆว่ะที่มันเอาออกได้ยากคุณค่อยใช้วิธีการนี้ครับผมครับซึ่งวิธีการที่ผมจะบอกไปนี้นะครับคือวิธีการที่ชื่อว่า glycogen depletion นั่นเองก็คือการกำจัดไกลโคเจนออกจากตัวของกล้ามเนื้อของเราให้หมดนั่นเองครับผมหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ามันก็คือการตัดแป้งไม่ใช่เหรอโค้ชมันก็คือการลดแป้งลงไม่ใช่เหรอใช่ถูกครับแต่ถูกเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นครับผมครับจริงๆเนี่ยนะครับวิธีการทำ glycogen depletion นะครับจะเป็นวิธีการที่นักเพาะกายใช้ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นประกวดนั่นเองครับผม สาเหตุนะครับเนื่องจากว่าในในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยครับผมเป็นจังหวะที่เราจะต้องกดแห้งกันใช่ไหมครับดังนั้นมันจะมีไขมันส่วนเกินในบริเวณที่เราอยากจะกำจัดออกเนี่ยให้หมดสิ้นไปครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของ love handle ท้องส่วนล่างหรือว่าเป็นรายละเอียดของกล้ามเนื้อบางอย่างที่แบบมันมีไขมันส่วนเกินที่มันบดบังอยู่ครับผมครับเราสามารถกำจัดมันออกได้หมดโดยการทำ glycogen depletion คือการกำจัดแป้งหรือว่ากำจัดตัวพลังตัวของพลังงานในรูปของแป้งเนี่ยออกจากตัวของกล้ามเนื้อของเราให้หมดครับผมแน่นอนว่าวิธีการหลักๆอย่างแรกเลยครับก็คือการที่เรากำจัดแป้งออกจากตัวของ diet ของเราให้หมดสิ้นไปครับผมให้เป็นศูนย์ครับคือพูดง่ายๆว่าเข้าสู่สภาวะ ketosis นั่นเองคือให้ร่างกายครับผมครับถูก run ด้วยโปรตีนนะครับผมและไขมันเป็นพลังงานหลักครับผมนะครับ เมื่อคุณกำจัดแป้งออกไปได้แล้วใช่ไหมครับหลายคนอาจจะบอกว่าอ้าวมันก็จบแล้วใช่ไหมล่ะมันก็คือสามารถกำจัดไขมันส่วนเกินออกไปได้แล้วใช่ไหมผมบอกเลยว่ายังนะครับผมวิธีการทำ glycogen depletion ก็คือเมื่อคุณกำจัดแป้งออกไปได้แล้วใช่ไหมครับใน diet ของคุณระบบการฝึกของคุณครับผมจะต้องเป็นการฝึกในรูปแบบสองอย่างเท่านั้นครับหนึ่งคือการฝึก HIIT นะครับกับสองคือการฝึกแบบ ultra high rep คือการฝึก weight training แบบใช้จำนวนครั้งเยอะๆครับผมเพื่อทำการกำจัดไกลโคเจนออกจากตัวของกล้ามเนื้อของเราให้หมดสิ้นไปครับผมดังนั้นเมื่อร่างกายขาดซึ่งไกลโคเจนครับผมครับร่างกายไม่มีทางเลือกอื่นเลยครับผมนอกจากต้องดึงพลังงานสำรองในรูปของไขมันส่วนเกินมาใช้นั่นเองครับถ้าวันนี้คุณมีไขมันส่วนเกินล็อตสุดท้ายครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห่วงยางหรือว่าต้นขาหรือว่าตรงสะโพกก็ตามครับผมเมื่อคุณกำจัดไกลโคเจนออกจากตัวของกล้ามเนื้อของคุณหมดแล้วครับผมร่างกายไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับนอกจากต้องดึงเอาพลังงานส่วนเกินตรงนั้นมาใช้เป็นพลังงานหลักให้กับคุณนั่นเองนี่ถือว่าเป็นวิธีการที่ดี ไม่แพ้การทำ ไอ เอฟ เลยแต่ว่ามันจะมีจุดเด่นหนึ่งอย่างคือเราแน่ใจได้เลยว่าร่างกายสามารถดึงไขมันส่วนเกินในจุดที่ดึงออกยากเนี่ยมาใช้ได้แน่นอนครับผมถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ทำ ไอ เอฟ ก็ตามนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับผมในการทำ glycogen depletion ครับผมมันจะมีข้อเสียอยู่บางอย่างที่หลายคนต้องทำความเข้าใจครับผมนะครับเมื่อเรากำจัดแป้งออกจากตัวของ diet ของเราแล้วและเมื่อเราทำการฝึกแบบ HIIT หรือว่าฝึกแบบ high rep ครับผมหรือว่าฝึกแบบ ultra high rep คือจำนวนครั้งเยอะๆครับเราจะเจอว่ากล้ามเนื้อของเรานะผมมันมีอาการแบนลงนะครับ ผิวหนังที่อยู่รอบๆกล้ามเนื้อของเราครับผมมันจะมีอาการย้วยลงหรือว่ามีอาการนิ่มตัวลงครับผมเนื่องจากว่าตัวของกล้ามเนื้อของเรามันขาดซึ่งไกลโคเจนนั่นเองมันทำให้มันไม่มีความแน่นตัวหรือมันไม่มีความแบบแข็งแน่นนั่นเองครับ ซึ่งหลายคนเข้าใจว่าถ้าเกิดสภาวะนี้เกิดขึ้นกับร่างกายของเราแล้วเนี่ยแปลว่าเฮ้ยหรือว่ากูกำลังสูญเสียกล้ามเนื้อวะเนื่องจากว่ากูแบนลงอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงคือเราจะเจอว่าพละกำลังของเรามันตกลงด้วยเช่นกันซึ่งมันก็เป็นสัญญาณที่แบบเหมือนบอกว่าเฮ้ยมันน่าจะสูญเสียกล้ามเนื้อนี่หว่านะครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมในการทำ glycogen depletion ครับนักเพาะกายทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่า เขาทานพลังงานนะผมในรูปของแคลอรี่ที่มากเพียงพอและเขาทานโปรตีนและไขมันดีในปริมาณที่มากเพียงพอในการที่จะรักษามวลกล้ามเนื้อของเขาไว้ได้ครับผมครับดังนั้นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับกล้ามเนื้อของเขาคือมันขาดซึ่งไกลโคเจนในตัวของกล้ามเนื้อมันเลยทำให้ตัวของกล้ามเนื้อมันดูแบนมันดูไม่กลมมันดูไม่เต็มนั่นเองครับผมนะและอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะเจอนะก็คือตัวของผิวหนังที่แบบจับไปแล้วมันจะแบบมีอาการย้วยนะผมแล้วก็มีอาการแบบห้อยตัวลงมาครับอันนี้คือหลายคนอาจจะบอกว่าโอ้โหมันไม่ดีเลยว่ะมันอาจจะทำให้แบบเราเสียกล้ามเนื้อได้นะครับผมผมยืนยันตรงนี้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณกินโปรตีนในปริมาณที่มากเพียงพอ คุณนับแคลอรี่ได้ดีครับผมนะครับและคุณทานไขมันดีได้มากเพียงพอครับผมนะครับปรากฏการณ์ของการสูญเสียกล้ามเนื้อจะไม่เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะครับในทางตรงกันข้ามครับผมเมื่อร่างกายขาดซึ่งไกลโคเจนแล้วนะผมและคุณกินไขมันดีได้ถึงนะครับในปริมาณที่ถึงมากเพียงพอครับผมนะครับและคุณกินโปรตีนได้มากเพียงพอนะครับผมปรากฏการณ์ของการเผาผลาญไขมันส่วนเกิน จะเกิดขึ้นอย่างสูงสาเหตุหนึ่งอย่างครับผมนั่นก็คือเวลาที่คุณกินแคลอรี่ที่มากเพียงพอครับผมนะครับร่างกายจะยังอยู่ใน state ที่แบบมีความ healthy อยู่นะครับผมการเผาผลาญยังคงดีอยู่นะครับสองคือเรา eat fat to burn fat คือเรากินไขมันในปริมาณที่สูงครับผมนะครับแทนที่การกินคาร์โบไฮเดรตทำให้ร่างกายใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักครับผมและ สาม คือเรากินโปรตีนในปริมาณสูงครับผมทำให้เกิดสภาวะเขาเรียกว่า ที อี เอฟ ครับผม Thermic Effect of Food คือร่างกายจะมีการเผาผลาญที่เพิ่มสูงขึ้นจากการที่เรากินโปรตีนในปริมาณที่เยอะขึ้นเอง จากการที่ร่างกายมันพยายามที่จะย่อยตัวของโปรตีนในในระบบ digestive system หรือว่าระบบการย่อยอาหารของเรานั่นเองครับผมครับดังนั้นครับผมครับร่างกายจะอยู่ในโหมดของการเผาผลาญไขมันส่วนเกินขั้นสูงสุดจากการที่มันไม่มีไกลโคเจนอยู่ในตัวของกล้ามเนื้อของเรานั่นเอง ฟังดูอาจจะซับซ้อนครับ แต่โดยสรุปแล้วก็คือเมื่อร่างกายของเราขาดซึ่งแป้งใช่ไหมครับ และเราทำการฝึกอย่างหนักครับผมทำให้ตัวของแป้งมันหายออกไปจากกล้ามเนื้อของเราครับทำให้ร่างกายไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเอาดึงต้องดึงเอาตัวของไขมันส่วนเกินเนี่ยมาใช้เป็นพลังงานนั่นเอง นั่นคือเป็นจุดที่คุณสามารถกดแห้งได้ เป็นจุดที่คุณสามารถที่จะมีซิกแพคแบบคมคมชัดๆ หรือมีร่อง สิบเอ็ด ที่สวยงามแบบสุดๆ ได้ จากการที่คุณกำจัดแป้งออกไปนั่นเองครับ ซึ่งสิ่งที่คุณจะเจอครับผมจากการทำโปรแกรมนี้ก็คือหนึ่งนะครับคือคุณจะมีน้ำหนักตัวที่ลดลงอย่างต่อเนื่องครับผมนะครับเนื่องจากว่ามันจะมีในส่วนของน้ำน้ำในส่วนที่ร่างกายมันไม่มีความจำเป็นต้องเก็บไว้ครับผมนะครับสองคือมีระดับของไกลโคเจนคือตัวของพลังงานในกล้ามเนื้อเนี่ยมันลดต่ำลงใช่ไหมครับและ สาม แน่นอนเลยครับนั่นก็คือตัวของไขมันส่วนเกิน ดังนั้นคุณจะเจอว่าในช่วงที่คุณทำโปรแกรม glycogen depletion ครับผมนะครับคุณจะมีน้ำหนักตัวที่ลดลงแบบรายวันหรือว่ารายสัปดาห์เลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเนื่องจากว่าพอถึงจุดจุดนี้ครับผมนะครับต่อให้ร่างกายมันดื้อแค่ไหนก็ตาม แต่มันก็ยังดื้อที่ใช้ไขมันส่วนเกินของคุณอยู่ดีครับผมนะแต่อย่างไรก็ตามครับเวลาที่เราทำโปรแกรมนี้ครับผมเราจะต้องนับพลังงานให้ดีมากเพียงพอครับผมเพราะว่าถ้าเกิดคุณกินพลังงานในค่า maintenance หรือว่ากินในค่า surplus ขึ้นไปคือแบบบังเอิญกินค่าบวกขึ้นไปครับปรากฏการณ์ของการลดน้ำหนัก และก็การลดไขมันส่วนเกินก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเองครับดังนั้นเลยครับคุณจะต้องกินพลังงานในค่า caloric deficit คือกินพลังงานในค่าลบนะครับผมนั่นเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้วครับผมสำหรับการที่เราจะเข้าสู่โปรแกรม glycogen depletion นั่นเอง แต่สุดท้ายครับผมครับการทำโปรแกรมนี้ครับผมเราจะใช้เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น ถ้าเป็นสายนักเพาะกายครับผมเราจะใช้โปรแกรมนี้นะครับเพียงแค่ หนึ่ง ไม่เกิน สอง สัปดาห์เท่านั้นเต็มที่เลยครับนานที่สุดคือไม่เกิน สี่ สัปดาห์ครับผมเป็นอะไรที่แบบนานสุดๆแล้วนะครับส่วนตัวโค้ชปูแนนครับผมใช้เวลาในการทำโปรแกรมนี้นะครับอยู่ที่สามนะครับผมเต็มที่เลยนะคือ สาม สัปดาห์ครับผมเพราะว่าเราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราเจอว่ามันมีไขมันส่วนเกินในจุดที่เอาออกยากเนี่ยผมมันยังคงค้างเหลืออยู่นะครับมันเป็นจังหวะที่เราจะต้องใช้โปรแกรมพิเศษพิเศษในการดึงเอาไขมันส่วนเกินตรงส่วนนั้นเนี่ยครับมาใช้เป็นพลังงานนะครับทำทำให้เราสามารถกดแห้งลงลงได้นั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณยังตัวบวมอยู่ยังมีไขมันส่วนเกินที่เยอะอยู่ครับผมนะครับการทำ glycogen depletion ถามว่า work ไหม Work นะครับ แต่ส่วนตัวผมแล้วนะครับ คือเราจะ save โปรแกรมนี้ไว้ใช้ตอนท้ายสุดครับผมนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรา save โปรแกรมนี้ไว้ใช้ตอนท้ายสุดนะครับ การไขการที่เราจะกำจัดไขมันส่วนเกินในส่วนที่กำจัดยากเนี่ย มันก็จะทำได้ไม่ยาก โอเคไหม แต่ถ้าเกิดคุณทำตั้งแต่ตอนแรกแล้ว คือคุณใช้ตัว top เนี่ยตั้งแต่ตอนแรกครับผม แล้วคุณลดลดน้ำหนักแล้วก็ลดไขมันส่วนเกินลงมาได้ครับ แต่พอถึงเวลาที่คุณเจอจุดติดนะครับผม มันเบรกยาก มัน มันแก้ไขปัญหาได้ยากครับผม ดังนั้นนะครับ ถ้าอะไรที่มันเป็นตัว top top ลักษณะนี้ครับผมนะครับ ให้คุณใช้ในตอนท้าย จะดีที่สุดอย่ารีบใช้ตอนต้น เพราะว่าตอนต้นเนี่ยนะครับ ถามว่าเห็นผลดีไหม ดีจริง ลงเร็วจริง แต่ลงเร็วแค่แป๊บเดียวครับผม และคุณจะเจอจุดติดนะครับ แล้วคุณจะแก้ไขได้ยากมากครับผมนะครับอย่าฝากไว้เลยนะสำหรับคนที่แบบใจร้อนครับผม อย่าเพิ่งใจร้อน ยึดติดกับโปรแกรมพื้นฐานไปก่อนนับแคลกินแป้งให้ดี กินโปรตีนให้ถึง กินไขมันดีให้ถึงครับผมนะครับ ออกกำลังกายเป็นประจำ เล่น weight training ฝึก cardio นะครับผม พอคุณเจอว่าคุณเริ่ม lean ลงแล้ว เริ่มมีร่องสิบเอ็ด แล้ว เริ่มมีไขมันส่วนเกินที่น้อยลงแล้ว แล้วต้องการเล่นงานละเอียดนะครับผม ต้องการที่จะกำจัดไขมันส่วนเกินที่มันเอาออกยากๆเนี่ยครับผม ค่อยใช้โปรแกรม Glycogen Depletion ก็จะเป็นอะไรที่ดีที่สุดเลยครับ ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับ หรือว่าชอบโค้ชปูแน่น อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะมาเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ